สั่งมานะครับก็ต้องรอคิวตอนนี้กำลังเคลียร์ยอดเก่าอยู่นะครับ เจ็ดหมื่น ตัวครับพี่น้องส่งรอบนี้นะครับตอนนี้ทยอยส่งไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับคนที่สนใจนะครับ บ่าวสลามก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับกำลังเร่งผลิตแล้วก็พยายามส่งให้ได้ครบทุกคนได้เอาไปเลี้ยงแล้วก็ประสบความสำเร็จเด้อครับได้เอาไว้กินในสวนเองนะครับพี่น้อง อ่าเลี้ยงแป๊บเดียว กุ้งก้ามแดงนะครับก็คือสมัยเมื่อก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่สูงนะครับแต่ซุมื้อนี้นะครับเราสามารถจับต้องมันได้แล้วนะครับลูกกุ้งก็แค่ตัวละสองบาทนะครับก็ลงทุนแค่ครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็ขยายพันธุ์เองเพาะเองนะครับแล้วก็เอาไปกินเองนะครับนี่ นะครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง อ่า เบิ่งเบิ่งครับนี่รุ่นเขาจะส่งด้วยครับจะเป็นรุ่นนี้ครับ ครับพี่น้องครับ นี่เลยครับ ที่ว่าสลามจะส่งนะครับ เจ็ดหมื่น ตัวนะครับพี่น้องขอ อ่าส่งให้ ลูกค้านะครับเคลียร์ยอดนะครับที่สั่งจองนะครับ อ่าสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อคือใส่นี้เลยครับพี่น้องนี่คือหลอดตายนะครับ อ่าหลอดตายแล้วนะครับ สามารถเลี้ยงได้เองเลี้ยงได้ง่ายๆนะครับพี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับป้องปายสุขุสุคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้ออ่าทั่วประเทศเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับตั้งแต่บ่าวสลามเลี้ยงนะครับเป็นกุ้งกามแดงนะครับในบ่อนี่ครับบ่อที่เฮาเลี้ยงไว้นะครับนี่ ที่ เป็นบ่อเลี้ยงอนุบาลนะครับเฮาเฮ็ดวิธีการเลี้ยงจังซี่ครับพี่น้องที่เฮ็ดให้มันเลี้ยงได้หลายๆเด้ออ่าสิหลายสิหน่อยมื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องมาจับเบิ่งนะครับว่ามันมีหลายส่ำใดเนื่องด้วยนะครับ อ่าจะได้เอาไปแบ่งปันให้พี่น้องเฮาได้ทดลองเลี้ยงคือกันนะครับ วิธีการที่ผมเลี้ยงนะครับผมจะเอากุ้งนะครับใส่ตะกร้าแบบแบบนี้ครับพี่น้องอ่าเป็นตะข่ายนะครับเขาก็จะอยู่หนึ่งอ่า หนึ่งอันจะอยู่ได้สองตัวนะครับจะมีสองนะครับให้อยู่จังสี่นะครับเขาก็วางไว้ในน้ำนะครับ ไว้เหมือนจังสันนะครับถิ่มไว้ในน้ำมันก็จะขึ้นมาหายใจได้นะครับ อ่ามันจะบ่จมทั้งหมดนะครับพี่น้องก็น้ำอยู่ประมาณหนึ่งคืบนะครับเขาจะสามารถขึ้นมาหายใจได้แล้วก็ ดึงอาหารไปกินได้นะครับแบบนี้บ่จำเป็นแทบจะบ่ต้องให้อาหารเลยนะครับบานนี้พอเขาใหญ่นะครับ เขานะครับพอลงเดินเขาก็จะย่างออกไปเองเขาก็จับพ่อแม่เขานี่ไปผสมพันธุ์ใหม่นะครับอยู่นี่จะมีแตะลูกนะครับแล้วก็เหลืออยู่หนึ่งหนึ่งโตนะครับ อ่าตะกร้าอันนึงนะครับอยู่วางหันนะครับตะข่ายที่ยังไม่ทันได้เอาออกนะครับที่เขากันไว้นะครับนี่ใส่ตะข่ายดักอ่าดักนกนะครับกันไว้นี่เพราะว่ากลัวนกกลางคืนครับลงมากินเพราะว่ากุ้งพวกนี้หากินตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะปลด แล้วก็จะไป พาพี่น้องนะครับอ่าเบิ่งกุ้งอยู่นี่มันหน่อยมันหลายซ้ำใดนะครับ อ่าอยู่นี่นะครับผม เอาแม่พันธุ์มาไว้อยู่นี่สามสิบนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิ มาเปิดน้ำออกแล้วก็ สิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อ่าตัวนี้วัสดุอุปกรณ์เด้อครับพี่น้องเด้อจะเป็น ก้านมะพร้าวนะครับแล้วก็จะอยู่นี่นะครับพี่น้องนี่ จะมี แหนหางกระรอกเด้อครับนี่นี่ที่ ถ้าเขามีตัวนี้นะครับ กุ้งเด้อพี่น้องกุ้งจะ อ่าลดการกินกันนะครับ เพราะว่าเวลาเขาหลอกขาบเขาจะมาอาศัยอยู่นั้นพวกแหนหางกระรอกซึ่งแหนหางกระรอกก็เป็นอาหารของเขาอีกทีหนึ่งไปอีกนะครับพี่น้อง อ่า เบิ่งเด้อผมสิลองซ่าวลงไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ครับเห็นบ่ แต่เขาลูบลงไปซื่อๆก็ยังติดมือติดไม้ขึ้นมาเลยครับติดไม้ติดมือขึ้นมานะครับนี่ กับหัวกับหางครับพี่น้อง นี่ครับเป็นลูกกุ้ง อยู่นี่เขาจะคัดตัวใหญ่ให้พี่น้องเขาได้ไปเลี้ยงนะครับตัวหน่อยผมก็จะขุนต่อ นี่ครับพี่น้อง ลูกกุ้งนะครับหลายนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เขาจะมาจับทั้งเบิดเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ผมสาวลงไปก็มีตำมือแซวเลยครับพี่น้องครับ อ่าจะอยู่ในนี้นะครับเขาจะอาศัยอยู่แบบนี้ นี่ครับเท่าที่เห็นเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะลดน้ำลงแล้วก็ค่อยๆเอา พวกอ่าสิ่งที่เขาลบซ่อนอยู่นะครับ ออกแล้วก็เขาก็จะเห็นนะครับ ว่าอยู่นี่มีกุ้งหน่อยกุ้งหลายซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อู้ เต็มไปเพิ่นเลยครับสาวขึ้นมา ติด ไม้ติดมือมาเต็มเลยครับ พี่น้องครับ อืม โอ้ หลายอยู่ครับพี่น้องครับ แนมจากสายตานะครับ ก็จะมีตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอาน้ำออกก่อนครับวิธีการเอาน้ำออกเขาจะเฮ็ดให้ลาดเอียงขางหนึงนะครับเวลาเขาเปิดน้ำเขาจะบ่ได้ใส่ใดใส่หยังออกนะครับเขาวางแผนไว้แล้ว น้ำมันจะไหลลงมาจากที่สูงลงที่ต่ำครับก็ลงท่อนี่เด้อครับพี่น้องนะ นี่แหละครับพี่น้องน้ำเริ่มนะครับบกนะครับเริ่มหน่อยลงแล้วนะครับบ่าวสามจะให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้อ เบิ่งแคบนี่ครับ นี่ครับมองเขาลบซ่อนนะครับ เฮาบุกหลังเขาเลยนะครับนี่ นี่ครับพี่น้องมาแล้วนะครับ โอ้ตัวนี้ก็ ไหนไปใส่ระบาดนี่ นี่ครับใส่นี่ครับ เฮานี่อยู่สองเดือนพุ่นนะครับพี่น้อง อ่าเฉลี่ยสองเดือนเต็มเลยครับนี่ ได้ซ้ำนี่นะครับ เฉลี่ยตอนที่เขาเริ่มเอามาใส่ไว้อยู่นี่ก็ตกสามเดือนครับถ้าเอาไปขุนต่ออีกก็ อีกสองเดือนครับก็สามารถเอาไปบริโภคกินเองได้นะครับพี่น้องพุ่น นี่ครับเขาจะใส่รุ่นนี้แหล้วครับพี่น้องเอาไปให้พี่น้องเพิ่นนะครับ อ่าสำหรับฤดูกาลนะครับสิเข้าหน้าฝนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพื้นที่ในการเลี้ยงนี่ผมก็แนะนำให้เป็นที่โล่งแจ้งนะครับพี่น้องได้ให้แดดส่องถึงแต่ว่าเขาก็คุ้มโดยใบไม้เป็นแบบเป็น หยังแต่ว่าเขาต้องควรเขาควรจะแช่บ่อไปก่อนนะครับพี่น้องเพื่อลดกรดของปูนแล้วก็พวกทางมะพร้าวพวกนี้มันสิมี เก็บกุ้งนะครับเพื่อส่งให้พี่น้องเฮาไปทดลองเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หลายแห่งครับนี่ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มีเพียบเลยนะครับเขา แบบนี้สามารถเลี้ยงได้เป็นหลายพันนะครับอยู่นี่ผมก็คาดว่าอยู่ประมาณบ่ต่ำกว่า สี่ห้าพันโตนะครับในบ่อหน่อยๆนะครับแล้วก็สามสิบแม่แล้วก็โอกาสกินกันหน่อยนะครับพี่น้องเขาจะเลี้ยงไว้กินเองในสวนนี่ก็คือสามารถพึ่งพาเจ้าของได้นะครับนี่ครับเป็นพื้นที่อย่างดีเลยนะครับ อ่ะมื้อนี้เฮามา จับกุ้งนะครับเดี๋ยวบ่าวสลามก็สิจับใส่ในกระมังให้พี่น้องครับ ถ้าเลี้ยงแบบนี้มันจะง่ายเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ได้แคบสมมาดูแลหยังเลยนะครับให้อาหารแค่เวลาเดียวนะครับสำหรับลูกกุ้งก็ให้เป็นเขานะครับพี่น้องก็จังสิเห็นอยู่นะครับนี่เป็นเขาเป็นข้าวสารนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวสารปลายเขาก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อผุนแตกสวดๆนะครับ จับคงสิใส่เวลาโดนเติบเด้อครับนี่เพราะว่า หลายหลายพันโตเนาะพี่น้องเนาะ อ่าผมจะไล่เก็บไปทีละหนานะครับแต่ว่า ตัวนี้เขาจะคัดตัวใหญ่ออกไปก่อน นะครับตัวน้อยเขาก็จะขุนต่อไปอีก เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ บุ้ยพุ่น นี่ครับจับ ดีนะครับแบบนี้ครับบ่ต้องไปตัดทอตัดหยังนะครับแหนหางกระรอกเขาก็สามารถจะเป็นอาหารของกุ้งนะครับ อ่าเขาก็จะมีเวลาเขาหลอกขาบเขาก็จะไป หลบซ่อนนะครับอยู่นะครับอยู่ใน อ่าพวกเป็นกีบของแหนหางกระรอกนะครับพี่น้องนี่เริ่มออกมาเรื่อยๆแล้ว นะครับโตรุ่นนี้รอดตายแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่เห็นไหมครับเวลาเขาหลอกขาบเขาก็จะ รอดนะครับโอกาสรอดมีสูงแฮงครับสูงแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยได้พี่ครับพี่น้องถือว่ามากมายเลยนะ อ่าสำหรับมือใหม่มือหยังก็เลี้ยงได้ง่ายๆเด้อครับพี่น้องเลี้ยงไว้กินเองในสวน แบบพึ่งพาตนเองนะครับนี่เห็นบ่ นี่จับแป๊บเดียวได้เป็นสิบแล้วครับนี่ นี่เลี้ยงต่อไปอีกสองเดือนครับเด็กนะครับ ตัวละสองบาทเด้อครับพี่น้องก็คือในราคา แบ่งปันนะครับก็จะเป็นค่าใส่น้ำนะครับ มันจะบริคัดแบบเสมอนะครับแต่ว่าก็คือคัดแบบหลอดตายเอาไปเลี้ยงก็คือบ่มีปัญหานะครับพี่น้อง อ่าที่เหลือก็คือแล้วแต่พี่น้องเฮาสิ บริหารจัดการเด้อครับพี่น้องเลี้ยงแบบนี้นะครับเป็นบ่อดินบ่อธรรมชาตินี่โอกาสรอดแห่งมีสูงแห่ง ศัตรูของเขาก็คือจะเป็นพวก ปลากินเนื้อนะครับพี่น้องให้ระวังให้ดีเด้อพี่ครับเด้อ อ่านั่นแหละครับสำคัญแห้งเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าขออนุญาตจับกุ้งก่อนเด้อครับพี่น้องครับ ตั้งมานะครับก็ต้องรอคิวตอนนี้กำลังเคลียร์ยอดเก่าอยู่นะครับ เจ็ดหมื่น ตัวครับพี่น้องส่งรอบนี้นะครับตอนนี้ทยอยส่งไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับคนที่สนใจนะครับ บ่าวสลามก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับกำลังเร่งผลิตแล้วก็พยายามส่งให้ได้ครบทุกคนได้เอาไปเลี้ยงแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ครับได้เอาไว้กินในสวนเองนะครับพี่น้อง อ่าเลี้ยงแป๊บเดียว กุ้งก้ามแดงนะครับก็คือสมัยเมื่อก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่สูงนะครับแต่ซุมื้อนี้นะครับเราสามารถจับต้องมันได้แล้วนะครับลูกกุ้งก็แค่ตัวละสองบาทนะครับก็ลงทุนแค่ครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็ขยายพันธุ์เองเพาะเองนะครับแล้วก็เอาไปกินเองนะครับนี่ นะครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง อ่า การเลี้ยงก็ง่ายๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามจะขออนุญาตนะครับจับ อ่าส่งเพิ่นก่อนนะครับมันเริ่มค่ำแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นจะเข้ามาเอามื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ครับพี่น้องที่เฮาเริ่มจับกันได้นะครับ เต็มไปเบิดเลยนะครับพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งเบิ่งครับนี่รุ่นเฮาจะส่งเด้อครับจะเป็นรุ่นนี้ครับ ครับพี่น้องครับ นี่เลยครับ ที่ว่าสลามจะส่งนะครับ เจ็ดหมื่น ตัวนะครับพี่น้องขอ อ่าส่งให้ ลูกค้านะครับเคลียร์ยอดนะครับที่สั่งจองนะครับ อ่าสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อคือใส่นี้เลยครับพี่น้องนี่คือหลอดตายนะครับ อ่าหลอดตายแล้วนะครับ สามารถเลี้ยงได้เองเลี้ยงได้ง่ายๆนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอ่า ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามด้วยครับเด้ออ่าขอฝากอีกนิดนึงนะครับอ่าก่อนจะไปนะครับ ตัวนั้นคือรุ่นใหญ่นะครับรุ่นน้อยเขาจะขุนต่อนี่ครับก็จะเป็นรุ่นใส่นี่นะครับ ขุนต่อไปอีกหนึ่งเดือนนะครับก็สิส่งตามกันไปนะครับพี่น้องสำหรับคนที่สั่งจองก็ อ่ารับรองว่าได้แน่นอนนะครับได้ทุกคนนะครับได้เอาไปเลี้ยงกันนะครับ ลงทุนต่ำๆครับแล้วก็เอาไปกินเองขยายพันธุ์เองนะครับพี่น้องฝากไว้นะครับกุ้งก้ามแดงนะครับอ่านี่เบิ่งเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็เป็นรอยแล้วครับนี่ ซ้ำนี่นะครับ